เอาเด็กคลิปก่อน สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้ก็เลิกแมวล่าแล้วนะครับ วันนี้
โอ้ย
บอสพาลุยนะครับ วันนี้เราก็
สุดยอดครับ นี่
นี่บอสโจพาลุยนะสวัสดีครับบอส
ติดกับสวีรัตครับผม เดี๋ยวบ่พ่อที่ออกรายการมาหันกับเมื่อยแล้ว
พอพอพ่อพอพ่อขออีกคลิปหนึ่งก่อนนอน
ปาดนี่เขาว่าการใช้รอยคลิป
ให้มันสมฉายา ให้มันสมฉายาว่า
คือว่าหิวเขาคือว่าเฝ้าสวนเฮาไปกินเขา
เออก็กลัวสิ
บ่ได้เอาอีกจักคลิปเนี่ยพอนะคลิปนึงก็สวนสิจบเป็นสิบนาที
กลัว กลัวสิยางหอดกับผู้ดีเหรอบอส
เอาว่าจะไหนบ่ได้ว่ามา
ฮะอยากให้บอสอ่าชวนชวนพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อ๋อ อ๋อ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 
ในช่องกานต์ชัย ลําเพลินครับผม
อ๋อต้อง
อ่า
<coughs>
เออบอบอเอาแบบธรรมดาแหละเอาแบบ
อ๋อขอบคุณสำหรับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ คนไหนที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับชมออนไลน์ลำเพลินออนไลน์วันที่ สิบเจ็ด
เออ
สิบแปด นี้
อ่า
ท่านไหนที่เข้ามาดูถือว่าท่านมีโชค พุทธังโชคธรรมังโชค
อ่า
สังฆังโชคสำหรับท่านที่เดินถือว่าท่านอับโชคนะครับฉะนั้นแล้วรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแพงไม่แพง
อ่า อ่า ไม่แพง
บอกแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแพงไม่แพง
ไม่แพง
รับชมทั้งสองวันสองคืนนะครับตอนนี้คนอยู่ในกลุ่มมี สองพันสองร้อย เราจะหาอีก เจ็ดพันแปดร้อย
เจ็ดพันแปด
คน
ครับ
เยอะหรือไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะโอ้โห
เยอะเติม
เยอะมากจะหาอย่างไรถึง เจ็ดพัน กว่าคนฉะนั้นรีบเหมามาเลยท่านในเหมาถือว่าท่านมีโชคพุทธังโชคธรรมังโชคสังฆังโชคไปละฮะ
อ้าว โชค ไปซาบอดไปหิวข้าวแล้ว
โอ้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องตอนนี้บอสไปรับยาแล้วครับ
อย่าว่าไปเป็นบ้าเด้อคนที่เศร้าแล้ว
บอ ยาลดความรอแหมยาลดความรอขอบคุณสายซูมนะครับวันนี้เพลงอะไรนี่
อ๋อ ติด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 
นะครับบรรยากาศตอนเรื่องนะครับ
มันไก่อยู่ต่อต่ออันบ่ปะนี่
ต่อ
อ่า
อ่าบรรยากาศ <coughs> พรุ่งนี้เจอกันอีกนะครับแมวล่ามีทุกวันนะครับเริ่มที่หนึ่งทุ่มทุกวันนะครับให้พี่น้องเขามาเบิ่ง
สามคนกับมวนในเนาะมื้อนี้เนาะ
มวนมวนได้โอ้สามชั่วโมงเลยครับ
อ่า
สุดยอดเลย
ครับ
เบาหน่วหัวมวนกันไป
มื้อนี้ต้องขอบคุณบัตรเหมา
ครับผม
พี่น้องเบาเหมากันมาหลาย
หลายคน บ่แมนบ่แมนได้
โอ้หลายคนพี่รัตนายี่สิบบาทป๋ายืนห้าสิบบาท
มังกรเสียมังกรห้าสิบแม่นจะ
พี่มาเสียมังกรเจ๊อ้อมแอม
ได้สองร้อยบ่มื้อนี้
ห้าสิบบาท
แม่นได้สองร้อยบ่มื้อนี้
พี่พี่ธนากร
ธนาพร
เออพี่ธนาพรโพตะทองอีก
เออพี่รัตนาอีกโอ้ได้เกือบสองร้อยอยู่เด้
เออ ยี่สิบบาท นี่เราบ้านพักชนชรากันชัยอีก
น่ะ
นั่นเดี๋ยว
ยี่สิบพุ่น
แมน
มืออื่นอีกมืออื่นอีกเขาต้องโซกันดุดุ
แมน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 
คันลองแต่เพลงลองแต่เพลงกันเขากะ
บ่แม่นก็สลับกับเข้ากันไปนั่นล่ะ
กันนั่นละเขาพูดถึงว่า
บ่แม่นสิสู้กันที่เป็นบ่ตะบัดเขาเจ้าก็หนีเบิดแล้วเขาเจ้าก็แม่นก็สลับกับเข้ากันไป
<laughs> อืมแมนแมน
เออพอดีพองาม แต่ว่าสำคัญก็คือ พลังแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาพี่น้องที่ซื้อบัตรจองตั๋วนี่แหละนะครับ
ครับ
ถือว่าดันซอยกัน
ให้มันฮอด
เป้าหมายรอบหน้าสิมียาคนกับบ่เป็นหยังครับขอรอบนี้
แม่นครับ เอารอบนี้ให้
ขอรอบนี้เพราะว่าสิเป็นรอบที่แบบว่าเราทำได้แล้วนะครั้งหนึ่งในครั้งหนึ่งของสาวน้อยแพงที่เคยทำไลฟ์สดมา สาวน้อยหมื่นแตก
ครบ
สาวน้อยทะลุเป้า สาวน้อยทำได้แล้ว
อืม
สาวน้อยถึงหมื่นคนนึงใช่ไหม
สุดยอด สุดยอด
นี่คือต้องตั้งเป้าไว้เด้เห็นยังเขาต้องมีเป้าไว้เด้
ถ้าไม่มีเป้าหมายเราก็เหมือนกับเราไม่ได้ทำงานนะครับ เรา
ใช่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 
เราต้องมีเป้าหมายให้กับตัวเอง
ครับเพราะว่าศิลปินมาหลายคน
แล้วก็ ทุกองค์กรเขาจะมีเป้าหมาย
ครับอาศัยพี่น้องเมาช่วยกันละ
เอาเหมาซอยกันครับพี่น้อง เหมาซอยกัน เอาไว้นี่เลยใช่ไหมคุณช้าง
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องป่องปลายสู่คู่สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พรุ่งนี้เจอกันหนึ่งทุ่มโดยประมาณกับแมวล่า แมวล่ามาแล้ว ตอนนี้แดนเซอร์กำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าว ไปกินข้าว แล้วก็เราก็จะไปนอนป๊าด ปลุกลุกบ่เห็นเลยเนาะ ปลุกลุกเนาะ
จักไปใส่
อืม
สวัสดีช่องพี่กานต์ชัยลำเพลิน Official
ฝากช่องพี่ช้างนำเด้อพี่น้อง
ครับผมฝากช่องของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official หน่อยนะครับผมช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน
อืม อ่า
Official นะครับขอบคุณหลายๆเก็บขากล้องอยู่ครับผม
อืม ก็ไปกดไลค์กด Subscribe นี่สายซูมก็มีช่องเด้
มีมีครับ
สายซูม ช่องช่องอะไรของสายซูมอ่ะ
ช่องคลอดอันนั้น
ช่อง
โอ้โหแมนครับผม
<laughs> ก็ก็บาปอันน้องเนาะช่องหยังก็
ช่องสายซูม Official ครับ
ส
ต่อไปต้องเขาลำเพิด
สายซูม Official
Official แล้ว
อ่า
มันค่อยเป็นระบบอันเดียวกัน
มันเป็นระบบอันเดียวกันนะครับ อืม คนเบิงหลายอยู่ของเรา อ่า สวัสดีครับ ปุ๋ยครับ นี่ปุ๋ยนะครับ โอ้เสียเสียดายปุ๋ย เสียดายปุ๋ย
โอ้ยในหนากล้อง
ไปเอาเดี๋ยวเราไปผุนต่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปบ้านบอสต่อนะครับ อ่ะบรรยากาศ
เอ้า คือบ่ไป
ไปก่อนเลยครับ บรรยากาศเลิกครับ
อืม
เลิกกองนะครับ
คือมีหน่อยคนแต่ครับมื้อนี้
หืม
กองคือมีหน่อยครับ
มีสามพนอหนึ่งได้มั้ยนี่
เบิดห้องสตูมีสี่คน
อืมสามพนอกับมวลเติบยักษ์ก็พี่สร้าง เป็นหยังครับพี่น้องนะครับผมบรรยากาศ เอานั่นนี่ก็ได้เนาะตอนนี้แดนเซอร์กำลังซ้อมอยู่นะครับ แดนเซอร์เริ่มซ้อมแล้วครับ พี่น้อง หลังจากที่เลิกแมวล่านะครับ ก็มาฮอดห้องครับ กินข้าว กินข้าวอยู่บ้านบอสเมื่อกี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ต่อไปนี้ก็เจอกันทุกค่ำคืนนะครับ แมวล่านะครับ เวลาหนึ่งทุ่มจนฮอดวันนั้นแสดงนะครับ พระศิวัตรจองตั๋วพี่น้อง พอกันแน่นอนนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ยมื้อนี้เลิกดึก เลิกสี่ทุ่มกว่าๆบอสก็เลยพากินข้าวครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันนิดหน่อยครับ มื้ออื่นก็สิไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องๆแดนเซอร์นะครับ ผมนัดกันแล้ว บ่ายโมงนะครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้เขากินให้มันให้อิ่มให้แซ่บนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูในช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ บางมื้อก็มีสาระ บางมื้อก็บ่มีสาระนะพี่น้องแล้วแต่นะครับผม จั่งใดก็เป็นการเขาเอิ้นว่าผ่อนคลาย คลายเครียดนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ มื้ออื่นก็มีแมวล่าอีกพี่น้อง หนึ่งทุ่มโดยประมาณนะครับ มื้อนี้ยายปวงก็บ่เห็น ปุกลูกก็บ่เห็น สงสัยไปธุระ หลังจากอั่นตึกเบ็ดแล้วสงสัยอั่นบ่แม่นปุกลูกพากลับบ้านปุกลูกบ่น้อ บ่เห็นนะครับ มื้ออื่นนี่สิมีนักร้องมาหลายอยู่ครับ วันนี้ วันนี้ มื้อนี้มีสามปนอ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งจะหกทุ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะอาบน้ำนอนพักผ่อน ห้องก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กาน้ำร้อนก็มีแล้ว มีแล้วนะครับ ที่นอน ที่นงที่นอน ทักทายกันก่อนนอนก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ มื้ออื่นสิมีคลิปหยังก็คอยติดตามกันแล้วกันพี่น้อง ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ้มอย่าปะกันครับ มื้อนี้ฝนตก อากาศเป็นสีเย็นๆครับพี่น้อง อากาศเป็นสีหนาวๆเย็นๆนะครับ รอบดึกเดี๋ยวจะอาบน้ำ ฮึฮึฮึบ่อาบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันหนาว ขอบคุณครับว่าสิเฮ็ดบ้านพักพี่น้องบ้านบ้านพักคนชรา กานต์ชัย บ้านพักคนชรายายไหลเนาะ มีคนเข้าอยู่เนาะพี่น้อง ซาวเสียงพี่น้องครับบ้านพักบ้านพักคนชรายายไหลนี่เนาะ ผู้ใดสิเข้ามา บ่มีคนเข้ามา อยู่บ้านพักนำดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็สิอาบน้ำเอ่อพักผ่อนนั่งจักคราวก่อนพี่น้อง เมื่อย ร้องเพลงหลายก็เมื่อยเดะบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเดะพี่น้อง ร้องหลายก็เมื่อยนะครับ เสื้อตัวนี้สวยมากเลยครับขอบคุณแม่โดมนะครับที่ตัด ออกงานได้สบายเลย ใส่ไปงานนั้นงานนี้ก็ได้สบายพี่น้อง เสื้อสวย คนใส่ก็ดูดี <laughs> หาแดกดาก พรุ่งนี้ก็จะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตังค์เปล่ามื้อนี้ขอบคุณอ่า บัตร บัตรยี่สิบบาทจากอ่าพี่รัตนานะครับ แล้วก็ยี่สิบบาท จากน้องน้องสาวนะครับน้องลาตักนะครับยี่สิบบาทนะครับ ให้กับบ้านพักคนชรากานต์ชัย ลำเพลิน คลิปนี้ เป็นรอบดึกมันก็สิบ่ค่อยมีหยังบ่มันบ่ค่อยมีหยังหลายนะครับ มันดึกละบ่ค่อย ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเอ้าพี่น้องครับ สิได้เตรียมตัวอาบน้ำแล้วบัดนี้ครับอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับผมพ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอ่านอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบมือไปได้แก้วมณีโชค ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ทุกคนนะครับพี่น้องนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ